สนับสนุนโดยซีมาครีม
ลูกเอ้ย ตื่นได้แล้วลูก สายป่านนี้ละเอ้ยต้องให้แม่ปลุกทุกวันทุกวี่เลยเฮ้ยไปโรงเรียนสิวันนี้เราต้องไปโรงเรียนนะ
นี่มันกี่โมงแล้วครับ
โอ้ยตอนนี้ก็8:30แล้วเนี่ยฮะสายทุกวันเลยเนี่ยทำไมไม่ต้องให้แม่บอกนี้ทุกวันทุกวี่เลยฮะ
ไอ้ที่ผมไม่อยากไปโรงเรียนน่ะก็เพราะ เด็กนักเรียนที่โรงเรียนอ่ะไม่ชอบผมอะครับและโดยเฉพาะพวกครูเขาไม่ชอบหน้าผมอะ
โอ้ยลูกเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กยังไงลูกก็ต้องไปโรงเรียนนะ
เอาแล้วแม่มีเหตุผลอะไรครับให้ผมไปโรงเรียนน่ะ
เหตุผลข้อแรกอะ ตอนนี้ลูกก็อายุ50กว่าแล้วนะที่สำคัญอะลูกเป็นถึงผอ.โรงเรียนถ้าลูกไม่ไปอะแล้วใครเขาจะรับผิดชอบเปลี่ยนชุดแต่งตัวเร็วๆสายทุกวันเลยบอกแต่3
ครับ
ขวบยังเป็นผู้อำนวยการเฮ้ยนี่เว้ย
เปลี่ยนทำไมล่ะครับชุดผมอยู่ที่โรงเรียนครับ นะคุณแม่ล่ะครับ
โอ้โห จ้าจ้าโหรักมากนะ มัน
ผมไปก่อนนะครับผมเอาน้องหมีไปด้วยนะครับ
จ้า เออนะ มันใส่ชุดอะไรกลับมาวะเนี่ย นี่ณเดชน์หรือนรกวะเนี่ย
สนับสนุนโดยพฤกษาคลินิก
ไม่รู้ป่านนี้ลูกสาวเราจะเป็นยังไงบ้าง จะลั่นให้จะลั่น กล้ามาหักหลังคนอย่างฉันได้ รอฉันก่อนเถอะนะ ฉันได้สนิทกับท่านนายพลก่อนเถอะ คราวนี้แหละแกเสร็จฉันแน่
ท่านนายพลมาแล้ว
อะไรนะ
ท่านนายพลมาแล้ว
ว่าอะไร
ท่านนายพลมาแล้ว
ก็พูดดังๆตั้งแต่ที่แรกก็ได้ยินแล้วนี่
ไม่
เป็นองครักษ์ท่านนายพลได้ยังไงมางงงิงงงงิงฮะ
คือผมเก็บเสียงไว้เชียร์บอลครับ
โอ้โห เก็บเสียงไว้เชียร์บอลทำงานก่อนดีกว่าไหมฮะสมองมีแต่ฟุตบอล แล้ววันนี้แมนยูเตะเปล่า
ตีสอง
ตีสองเหรอโอ้ยไม่ไหวอะดึกไป ไหนท่านนายพลอยู่ไหน
เชิญท่านนายพลครับ
โอ้โห จะมันเสียงดีอะไรขนาดนี้
มามันพยศมันลง
โอ้โห
ท่านนายพลครับ
อะไร
ผมมีเรื่องค้างคาใจที่อยากจะถามท่านนายพลมานานมากแล้ว
เรื่องอะไร
ถ้าผมถามท่านเนี่ยท่านจะโกรธไหมครับ
เราพวกเดียวกันจะมาโกรธกันทำไมเรา
แล้วท่านนายพลเนี่ยไม่คิดจะถอดม้าเฮ้ย ลงจากม้าเหรอครับ
เฮ้ยฉันทหารม้ามันก็ต้องอยู่บนหลังม้าเลยจะลงจากม้าได้ยังไง
สวัสดีครับท่านนายพลครับ
สวัสดี
จำผมได้ไหมครับผมศักดาฟ้าอุทัยครับ
อ้าว ศักดา ดาไหนวะ
ก็คุณศักดาไงครับ
ศักดา
ท่านนายพลท่านนายพลจำผมไม่ได้จริงๆเลยครับผมศักดาครับ
เฮ้ยเขามาจะมาแอบอ้างอะไรเนี่ยไม่รู้จัก
คุณศักดา นึกดีๆนึกดีๆครับ
ไม่เป็นไรครับท่านนายพลครับถ้าท่านนายพลจำผมได้ก็ไม่จำผมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ
จำไม่ได้จริงๆ
แม่เสียดายจริงๆเลย ผมคิดว่าท่านนายพลจำผมได้ซะอีก
จำไม่ได้
กะว่าจะเอาเงินที่ยืมไปมาคืนสัก50,000
ศักดาเอ้ย นี่ ทำไมจะจำไม่ได้ฉันก็แกล้งเล่นไปงั้นแหละ
เดี๋ยวครับท่านนายพลเราคุยธุระของเราก่อนไม่ดีกว่าแล้วครับ
ไม่ ศักดาจำได้สมัยสงครามเวียดนาม
เคียงบ่าเคียงไหลต่อสู้กันมา
ถูกต้อง
ผมจำได้ครับท่านนายพลจำได้แล้วใช่ไหม
ใช่
สงครามในร้านอาหารเวียดนามของเรา
ใช่ ที่แกเอาแหนมเนืองฉันไปกินใช่ไหม
เฮ้ยท่านสงครามเวียดนาม
นั่นแหละแล้วพักมากินแหนมเนืองกันไง
<laughs>
แล้วฉันมาหาแกมีธุระอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ครับคือผมมาหาท่านครับนี่บ้านท่านครับ
อ้าวแล้วฉันขี่ม้ามาฉันก็ต้องมาหาแกสิ
คือผมมีเรื่องเดือดร้อนมาหาท่านนายพลครับ
เรื่องอะไร
คืออย่างนี้นะครับ ไอ้จรัญเนี่ยมันหักหลังผมครับ มันใส่ละอะไรครับท่านนายพล
ไม่เห็นมีอะไรตามหลังเลย
โอ้ยหักหลังไม่ใช่หลังหักท่านนายพล
อ๋อยังไง
โอ้นี่ใครติดยศให้ท่านครับถามจริงๆฮะ
ล้อกันเล่น
ไอ้จรัญเนี่ยนะครับมันหักหลังผมมันยัดเยียดความผิดให้กับผม ใส่ข้อหาให้ผมเป็นคนฆ่าคนตาย
แล้วจะให้ฉันช่วยยังไงอ่ะ
ผมอยากให้ท่านนายพลช่วยจัดการเอกจรัญให้ผมครับ
แม่ ไอตอนนี้ฉันก็งานยุ่งซะด้วยนะ จะช่วยเหลือใครเนี่ยมันก็ต้องมีค่าตอบแทนนิดหน่อยไอ้
อ๋อ ได้ครับ เอ๊ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเลยนะเรานะ พอจะได้เป็นพระเอกกับเขาแต่ก็ร้องกลอนอะไรไม่ได้ พออีทเขาก็เลยจับเป็นเล่นเป็นตัวขี้ข้า ทำบุญเยอะๆหน่อยก็แล้วกันนะหน้าตาเราหล่ออยู่แล้วหัดร้องขับเสพงเสพาบ้างเขาจะได้จับเล่นเป็นตัวดีๆอ่ะไป
อ้าวดูลายมือฉันมั่ง
เอ๊ะ เฮ้ยจะบ้าละ
ดูแล้วมันจะวิ่งดีไหม
นั่นมันเท้ามา
เหรอ
ท่านนายพล
นี่
โอ้ยลายมือท่านนายพลนี่ไม่ต้องดูก็รู้เลยเป็นคนที่มีวาสนาสูงส่งโดยเฉพาะกิจการโรงงานลูกชิ้นของท่านขายดิบขายดีมากๆเลยนะครับ
ใครๆก็พูดอย่างนั้นแหละคุณศักดิ์
รออีกสัก2 วันนะครับ
เป็นไง
แถวลพบุรีจะสั่งลูกชิ้นจากท่านในประมาณ 400-500 กระสอบ
เอาไปกินเลี้ยงงาน
เอาไปทำเขื่อนกั้นน้ำครับ กระสอบทรายมันหมดครับ
ล้อเล่นอยู่เรื่อยนะคุณศักดิ์
อีกไม่นานหรอกครับท่านนายพลลายมืออย่างนี้นี่นะ นั่งกินนอนกินแน่ๆครับ
อนาคตฉันสบาย
เป็นอัมพฤกษ์
เฮ้ย จะบ้าแล้วนี่แหมจะมาให้ฉันช่วยอะไรเนี่ย
ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ
ถ้าช่วยกันเนี่ยนะ
ผมเตรียมมาแล้วครับ
งานนี้สำเร็จ
สำเร็จเมื่อไหร่แล้วก็เอาไปเลยครับ70 30
70ฉัน70แก30
อุ้ยได้ไงครับท่านนายพลผม 70ท่านนายพล30สิครับ
เอา ไม่เอาตั้งมาใหม่ตั้งราคามาใหม่
เอางี้แล้วกันท่านนายพลก็บอกไปเลยว่าท่านนายพลอยากได้เท่าไหร่
เอางี้ดีกว่า80 20
อ๋อผม80แล้วท่านนายพล20
ไปดีกว่า
ตกลงกันดีๆสิครับท่านให้มันเป็นธรรมหน่อยเอางี้90 10เป็นไง
90 10ฉัน90แก10
ผม90ท่านนายพล10
เอาไปหมดเลย
แม่ อยากจะเอาม้าออกเหลือเกินน้อยใจก็ขี่ม้าหนี
แม่ เอางี้
คนละครึ่งไปเลยไหมครับ
ให้เท่าไหร่ 50 50 แล้วได้
50 50ชัวร์ๆลูกผู้ชาย
แล้ว ไล่ฟ้าลุงนี่ได้ข่าวว่ามีสายแร่พลอยเต็มไปหมด
โอ้ไปได้ข่าวมาจากไหนแล้วครับท่านนายพล
อันนี้เรื่องนี้ไม่มีปัญหาได้ข่าวว่าลูกสาวสวยไม่ใช่เหรอ
โอ้โหก็ใช่ครับท่านนายพลครับ
อยากจะขอมาให้ลูกชายฉันว่าไงได้ไหม
โอ้โหเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่านนายพล โดยเฉพาะลูกสาวของผมนะครับถ้าได้เป็นดองกับลูกชายท่านนายพลต่อไปกิจการในภายภาคหน้าของเราก็จะเจริญรุ่งเรือง ว่าแต่ลูกชายท่านนายพลอยู่ไหนล่ะครับ
โอ้ลงไอ้ลง ลง ครับพ่อ
Just to hear you breathing. Watch your smile
ทำความรู้จัก
รู้จักกันไว้
สวัสดีครับพ่อครับ
โอ้ยสวัสดีครับโอ้ย โถ่ ลุงมาไหว้ผมทำไมเดี๋ยวผมอายุสั้น
ฮะ โหเรียกลุงโอ้โห ไม่เคยดูไงละครอ่ะ
ฮะ
เป็นดอมเหตระกูล
ลูกชายฉัน
ที่ดอมเขาเล่นอ่ะเป็นตัวแทนเขาเรียกลุงทำไมอ่ะ
นี่เล่นเป็นดอมเหรอ
ใช่
ว้ายตายแล้วท่าทางจะดองไว้นานนะเนี่ย
ไม่ใช่ดอมดอมดูว่าเราพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ลูก
หนูว่า
ก็อย่าไป
เขาบอกเขาแก่อะไรแก่อะไรเงี้ยเราก็บอกเป็นดอมก็ไม่เชื่อ
ก็แก่ ก็แก่จริง
เราบอกว่าเนี่ยเป็นตัวแทนดอม
ก็แก่จริง
เขาก็บอกว่า
ใจเย็นครับ
ก็แก่จริงๆว้าย
อะไรครับขาจะทำไมมาอยู่อย่างนี้
เป็นไรท่าน อ้าว
บิดหน่อยครับท่านนายพลครับบิดหน่อยครับ
สนับสนุนโดย สบู่เบนเน็ต C&E
นี่ลูกชายฉัน
สวัสดีครับคุณณรงค์ครับ
สวัสดีครับ
คุณนี้นะครับคือคุณณรงค์เป็นลูกชายของนายพลเรืองฤทธิ์
ใช่หรือเปล่าทำไมหน้าแก่เหลือเกิน
ถูกต้อง บอกเข้าไป
จริงๆเขาไม่ได้หน้าแก่นะครับเขาเห็นพ่อเขาไม่ค่อยมีเพื่อนนะครับกลัวพ่อเขาจะเหงาก็เลยไปอัพหน้าให้แก่เท่าพ่อเนี่ยครับ
ครับ
จะได้เป็นเพื่อนพ่อ
ก็จะได้เป็นเพื่อนกันแต่บังเอิญเนี่ยไปอัพมาเยอะเกินไปก็เลยแก่กว่าพ่อซะอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ
เราพ่อจ๋าดูพ่อเขาว่าหนูแก่นะเพื่อน
เพื่อนเพื่อนพ่อ
เอาละครับท่านนายพลอย่าเพิ่งทะเลาะกันครับไอ้เรื่องแก่เรื่องดุมเอาไว้ที่หลังเลยครับคุยเรื่องสำคัญของผมก่อนจะดีกว่าไหม
บ้านเราอะบ้านสนุกสนาน
ใช่คุณศักดามีเรื่องจะอะไรจะให้ผมช่วย
เรื่องจะอะไร
แม่พอถึงจริงจังพี่เขาพูดผิด
คือผมมีความเดือดร้อนนะครับต้องพึ่งท่านนายพลให้ช่วยเหลือผมหน่อยผมเห็นว่าท่านนายพลเนี่ยนะครับกองทหารติดม้าของท่านเนี่ยนะครับ
กองทหารม้าทหารม้าเฉยๆไม่ติดม้า
กองทหารม้าของท่านนายพลเนี่ยมีเป็นหมื่นเป็นพัน นะครับคิดว่าจะช่วยผมได้ผมก็เลยมาขอความช่วยเหลือจากท่านนายพลเขา
ครับก็ถูกต้องแล้วฮะที่คุณมาขอความช่วยเหลือจากคุณพ่อผมเพราะผมก็มียศถาบรรดาศักดิ์ มีเครดิตที่จะช่วยคุณได้
ขอโทษครับอันนี้ได้มายังไงครับ
อันนี้แหละครับ
บอกเข้าไป
เก็บได้
เอาไม่ใช่ราชการเขาติดให้เหรอ
มันไม่ใช่อันนี้อันนี้ราชการเขาติดให้
และอันบนล่ะครับ
ส่วนอันบนนี้ <laughs> น่าภูมิใจเหลือเกิน
บอกเข้าไป
ได้ไงมาครับ
อันบนนี้แหละครับผมไปร่อนแร่แต่ถุนบ้านมันติดตะแกรงมา โอ้ยอะไรอะพ่อทำหนูไหมอะ
ทาง
จะเชื่อได้สักอย่างไหมเนี่ย
ชอบพูดเล่นอยู่เรื่อยอันนี้ทางการให้ตำแหน่งมาหมด
คุณณรงค์ครับ
ใช่ ครับ
คือผมอยากจะให้คุณณรงค์ช่วยผมนิดนึงอยากจะให้ช่วยจัดการกับไอ้จรัญให้ผมหน่อยครับ
ช่วยอะไรฮะ สำหรับไอ้จรัญ จัดการอย่างเดียวไม่พอหรอก มันต้องจัดเพชรบุรีย้ำไปด้วย โอ๊ยอะไรอ่ะพ่อเจ็บไปหมดแล้ว
การบุรีเพชรบุรี
ย้ำอยู่ที่เก่าอะ
คือผมมีปัญหากับไอ้จรัญครับอยากจะให้ช่วยจัดการไอ้จรัญให้หน่อยครับ
การจะจัดการของมันเนี่ยยากหน่อยเพราะว่าไอ้จรัญมันมีฝีมือ
ครับ
ไอ้จรัญคนเดียวยังพอทำเนาแต่ว่ามันมีเพื่อนที่มีฝีมือเหมือนกันและเป็นเพื่อนสนิทกันด้วย
ใครครับ
ไอ้วง
ไอ้วงไหนฮะ
ไม่เคยได้ยินเหรอจรัญสนิทวงศ์
จะได้เรื่องสักอย่างไหมเนี่ย
เด้
ออกมานี่ตลก3 4 5แล้วนะเนี่ย
ยืนข้างพ่อเนี่ยต้องแต่ต้องไปกลับไปกินน้ำใบบัวบกเนี่ย ช้ำหมดแล้ว
ก็พูดเล่นกับคุณศักดาอยู่นั่นแหละ
ไม่ต้องห่วงครับผมจัดการให้
ถ้างานนี้สำเร็จเมื่อไหร่ลูกสาวของผมก็จะแต่งงานกับคุณทันทีครับ
แน่นอน
ตกลงช่วยผมใช่ไหมครับ
ขอบคุณนะครับพ่อตาครับ
โอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โหลูกหัว
จะบาปไหมเนี่ย
ไม่บาปครับ
รับรองได้งานนี้สำเร็จแน่คุณศักดา
คราวนี้แหละไอ้จรัญ แกเสร็จฉันแน่
เฮ้ยนี่แกเป็นใครเนี่ยฮะ
โอ้ยเขาเอง เฮ้ย บ้าแล้วมาด้วยกัน
ระแวงกันดิคิดว่ามีใครตามเรามา เฮ้ยนี่พวกเรา แผนการครั้งนี้ อย่าให้พลาดกันแล้วกันเข้าใจไหม เราต้องจัดการให้เรียบร้อย ในเมื่อนางเพชรลุงเนี่ยนะมันไม่ยอมยกไล่หรือว่าขายไร่ให้กับเรา เพราะฉะนั้น เราต้องใช้ไม้แข็งจัดการกับมัน และที่สำคัญงานนี้จะพลาดไม่ได้เด็ดขาดภารกิจสำคัญคือต้องทำให้เงียบแล้วก็รวดเร็วที่สุด เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีมากเสียงดังฟังชัดอย่างเงี้ยพวกมันคงรู้เรื่องกันหมดแล้วอีบ้า
ทำไมอ่ะ
จะพูดเสียงดังทำไมวะ งานนี้นะ ฆ่าพวกมันให้หมด
ใช่ เราต้องวางแผนกันเบาๆวันนี้นะเดี๋ยวเราจะเข้าไปจัดการ
เออถูกต้องแล้ว ได้แล้ว ไปเลยต้องจัดการ ยิงมาเรียบร้อย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ย นี่พ่อเลี้ยงจะต่อนกกันเหรอครับ
ทำไม
พูดอะไรไม่ให้มารู้เรื่องเลยสิครับ
เอ้าก็พ่อเลี้ยงหมายพูดเบาๆอ่ะ
ดีแล้วเอางี้ละอะไรแล้วแต่เบาๆอย่าดังเข้าใจไหม
โอเคอุ้ยทำไมห้ามกันอย่างเงี้ย
ทำไม
อย่าดังได้ไงปล่อยให้เด็กดังก็ดังไปดีจะได้มีงานเข้า อะไร
หมายถึงว่าอย่าพูดเสียงดังไอ้ดังหนูดังอยู่แล้วอุ้ยตีตรงตี 10งานแน่นไปหมดแล้ว
โอเคนี่พ่อเลี้ยงเราเนี่ยนะปลอมตัวขั้นเทพไม่มีใครจับได้หรอกไม่มีใครรู้เด็ดขาดเลยว่าเนี่ยคือพ่อเลี้ยงนี่คือบูหลันและนี่ก็คือไอ้ก้อน
ใช่เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมเนี่ยไม่มีทางจำได้แน่ไม่มีทางจับได้แน่
ใช่
แต่จะจับได้อีตรงที่มาบอกชื่อกันทำไมเนี่ยฮะ
อ้าว ว่า
ใช่ไปบอกชื่ออย่างนี้เวลาไปที่ไหนอย่างนี้ตำรวจเขาก็รู้ว่าสิวันนี้คือพ่อเลี้ยงนี่คือบูหลันนี่คือไอ้ก้อน เราต้องเปลี่ยนชื่อซะเห็นไหมพวกโจรตามเมืองนอกเขาต้องเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเสียงก็ไม่เรียกชื่อจริงกันหรอก
อ๋อใช่
เราก็ง่ายๆเปลี่ยนชื่อซะ
เปลี่ยนยังไง
ก็โดยพ่อเลี้ยงเปลี่ยนเป็นบูหลันบูหลันเปลี่ยนเป็นพ่อเลี้ยง บูหลันเปลี่ยนเป็นไอ้ก้อนไอ้ก้อนเปลี่ยนเป็นพ่อเลี้ยงแล้วพ่อเลี้ยงกับบูหลันก็มาเป็นไอ้ก้อนเข้าใจไหมครับ
งง
งง โถ่เอ้ยแค่นี้ทำเป็นงงอย่าว่าแต่พ่อเลี้ยงงงเลยครับผมพูดเองผมยังงงเลยครับ
นี่ ข้าจะบอกให้นะ ไม่จำเป็นนะไม่ต้องเอ่ยชื่อเลยจะไปปล้นจะไปฆ่าใครเนี่ยนะมีประสบการณ์มาแล้วนะเว้ย
เอาอย่างไงพ่อเลี้ยง
ไอ้เสือกับไอ้สิงห์มันเป็นเพื่อนกันมันเป็นโจรมันจะไปปล้นบ้านใครมันจะเตือนกันบอกเลยนะเฮ้ยไอ้สิงห์เฮ้ยว่าไงว่าไอ้เสือเฮ้ยเวลาไปปล้นบ้านใครอย่าเอ่ยชื่อนะเว้ยถ้าเอ่ยชื่อเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าเป็นใคร ไอ้เสือกับไอ้สิงห์ก็ตกลงแล้วที่ผมมาไปปล้นปุ๊บพอปล้นเสร็จปุ๊บไอ้นี่พูดเลยเฮ้ยไอ้เสือบุก ไอ้สิงห์มองหน้าไอ้นี่คิดไม่ซื่อไอ้สิงห์ตะโกนเลยไม่จริงอ่ะไอ้สิงห์ก็มาด้วย
อ๋อ พอเสร็จแล้วก็ปล้นได้ทั้งคู่
โดนตำรวจจับมาสิ
สวยเลย
เอาไงเนี่ย เอายัง
เอาไงพ่อเลี้ยง
แน่นอนและที่สำคัญอย่าลืมนะ ฆ่ามันยกครัวให้หมดอย่างอื่นไม่ต้องไปสนใจ
ครับผม
พวกโจรนี่หว่า มันกล้ากระตุกหนวดเสือหัวหน้ากาดอย่างข้าอย่างนี้ต้องจัดการ
เฮ้ยลูกพี่ ลืมไปแล้วเหรอเราไม่ใช่กาดแล้วจะไปสนใจพวกมันทำไม
เอ็งพูดก็มีเหตุผล ปล่อยให้มันฆ่ากันให้ตาย พอมันหมดแรงเราก็ชุบมือเปิบ <laughs> ไอ้พวกที่เหลือเราก็จะฆ่าทิ้งทีละคนทีละคน หลังจากนั้น ฉันก็จะเป็นใหญ่ในภูเขาทองแต่เพียงผู้เดียว
เฮ้ย เรื่องภูพการ คนละที่กันครับลูกพี่
นั่นเหรอวะ
ใช่
ฉันจะเป็นใหญ่ในภูพระการเพียงผู้เดียว เอ็งคิดว่าไงวะ
เลวมากครับ ความคิดชั่วร้ายและเร็วๆแบบเนี้ยหัวหน้าผมเก่งอยู่แล้ว
<laughs> นี่มึงชมหรือด่ากู